วันนี้มีรถเข้าใหม่มาให้รับชมนะคะพี่ๆขากับคันนี้เลยนะคะ โตโยต้า Revo สองจุดสี่ E Plus คันนี้รถปี สิบเก้า นะคะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะคะ กับราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อน เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ได้ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ไปใช้งานเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากดูรายละเอียดต่างๆนะคะของคันนี้นะคะ ลูกหมูถ่ายคลิปเต็มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือสภาพแรกรับยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดเลย ใครสนใจไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้ลูกหมูมีรถเข้าใหม่มาให้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานแต่อย่างใดเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว โตโยต้า Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อน เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ได้ตัว สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ไปใช้งานเลยนะคะ สภาพแรกรับนะคะ สวยงามนะคะ น่าใช้งานมากๆนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ประวัติศูนย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ๆค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลย รายได้ สอง เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบค่ะพี่ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะ อายุงานนะคะ ขอผ่านโปรหรือ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ พนักงานประจำ ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจนะคะที่รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคม มีสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลย รายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะพี่ ขอมีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ ไม่ติดแบล็คลิสต์ ไม่ติดบูโร ทักหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นะคะ หรือสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงนะคะ หรืออยากมาทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อหาลูกหมูได้เช่นเดียวกันนะคะ เบอร์สามารถแอดไลน์ขึ้นนะคะ เดี๋ยวส่งพิกัดบริษัทให้นะคะส่วนพี่ๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลยนะคะ ทางเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ด้วยถึงที่เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกคู่ล่าง ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ มีโครเมียมให้แบบนี้เลยโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กอันเดิมอ่าเป็นล้อแม็กอลอยเดิมโรงงานนะคะ คันนี้ได้เป็นขอบ สิบหก นะคะ คันนี้นะคะได้ยางปีใหม่ๆเลยนะคะ ถ้าเกิดสนใจคันนี้รีบทักรีบโทรได้เลยนะคะสเหลี่ยมตัวรถค่ะพี่สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้าโลโก้ทุกอย่างมีให้ครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะคะ กระจกเดิมโรงงานรอบคันค่ะพี่คันนี้ภายในนะคะ คันนี้ภายในนะคะจะได้ในส่วนของเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะคันนี้มีจอ Android ให้แล้วเรียบร้อยนะคะกล้องถอยมีนะคะคันนี้ได้ในส่วนของเกียร์ออโต้ด้วยนะคะเบาะผ้ากำมะหยี่นะหนานุ่มๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างตัวรถเนี่ยการันตีให้อยู่แล้วนะคะ ว่ารถของเรานะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องตัดต่อมาแน่นอนนะคะดูโครงสร้างตัวรถได้เลยค่ะพี่นี่คือข้อดีของรถที่เพชรยนต์นะคะพี่ๆซื้อรถกับลูกหมูไปนะคะได้ทั้งความสบายใจและได้รถคุณภาพดีด้วยนะคะฝั่งประตูฝั่งนี้นะคะเม็ดอาร์ตเรียงกันสวยงามแบบนี้เลยค่ะไม่มีริ้วรอยการเคาะการพ่นสีแต่อย่างใดเลยนะพี่ๆนะดู นี่เลยนะคะฟรีดาวน์ได้ผ่อน เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะทักหาลูกหมูด่วนเลยนะคันนี้บอกเลยมาไวไปไวแน่นอนรถเพิ่งเข้ามาถึงวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะมาถ่ายอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนใครเลยนะคะช่องวางแก้วมีให้แล้วเรียบร้อยนะกับคันนี้นะคะ สองจุดสี่ E พัทนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปส่วนไปดูในส่วนของด้านท้ายกันนะคะสำหรับด้านท้ายคันนี้นะพี่ๆโลโก้สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยมีเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ไฟท้ายเดิมโรงงานค่ะพี่ไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกเลยนะคะคันนี้เป็นตัว E พัท นะคะด้านล่างนะคะก็จะมียางอะไหล่นะคะแหนบสองข้างเพลากลางทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนเลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้สวยครบสมบูรณ์แบบแน่ๆนอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะอยากมาชมรถตัวจริงนะคะทักหาลูกหมูได้เลยนะหรือพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะไม่สะดวกเดินทางมานะคะสามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลย ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นะคะ ตรงนี้นะคะเลขโค้ดตรงคัสซีนะคะสามารถเช็คได้ตรงกับหน้าเล่มตรงกับตัวถังทุกอย่างนะคะตรงหมดเลยแน่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฟังก์ชันภายในตัวรถกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบกุญแจสักครู่หนึ่ง คันนี้นะคะจะเป็นมีกุญแจสองดอกนะพี่นะ มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะ อ่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ พวงมาลัยนะคะได้เป็นแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วแบบนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลนะคะคันนี้เป็นตัวยกสูงนะพี่คุ้มค่าแน่นอนนะคะได้ตัว e พัทไปใช้งานเลยนะคะตรงหน้าจอตรงนี้สามารถเชื่อมต่อมือถือได้ด้วยนะคะแถมเวลาถอยหลังนะเห็นไหมพี่มันมีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะให้แล้วเรียบร้อยนะคะความปลอดภัยมีให้ครบ แอร์แบ็กมีให้ค่ะพี่แอร์หมุนใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะคะมี power lead มี ยู เอส บี ให้เสียบนะ power lead มีให้สองจุดเลย Eco Mode Power Mode นะคะสำหรับใครอยากประหยัดน้ำมันนะคะก็จัด Eco Mode ได้เลยนะหรือใครสายซิ่งนะคะจัด Power Mode นะคะครบถ้วนค่ะพี่ด้านบนนะคะมีไฟนะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวลูกหมูเช็คให้อย่างดีเลยพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับตัวนี้เครื่องนิ่งๆแบบนี้เลยค่ะพี่นะช่วงล่างแน่นหนึบแล้วก็เครื่องนิ่งมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้ากันนะคะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะหรือ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันต่อได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ พาดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยนะคะ สปอตเม็ดอาร์ตรูกลมหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขแบบนี้เลยนะคะ พี่ดูเลยนะคะฉนวนกันความร้อนนะคะ มีให้ครบคันแบบนี้นะคะ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอน พี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะ แก้มซ้ายนะคะ แก้มขวาคันหน้านะคะ ครบถ้วนไม่มีรอยขันรอยไขเลยนะคะ ของเหลวต่างๆแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้นะคะ พี่ๆไว้วางใจได้เลยนะคะ ซื้อรถกับลูกหมูไปได้ทั้งรถคุณภาพดีและได้ทั้งความสบายใจไปด้วย พี่ๆท่านไหนสนใจทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นะคะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะ มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โลซ่อมศูนย์ได้นะคะ เข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะคะ และมีประกันฉุกเฉินแถมให้ หนึ่ง ปีมูลค่า เก้าพัน บาทยังไม่พอนะคะ มีแถมน้ำมันให้อีก สองพัน บาทวันรับรถด้วย สนใจคันนี้รีบจับรีบจองทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ